มันลงอู้ เอาโดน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  โดน โดน โดนพี่น้อง โอ้ยจิบอีกแล้วบ่เห็นพี่น้องข้าแต่งวกนานี้แหม ขึ้นจิบอีกแล้ว <laughs> สองเทื่อแล้วสองเทื่อแล้วยังบ่ได้ยิงอยู่ เฮ้ย ป่ามันลงไปเลิกแล้วยิงไปก็ยังบ่ถึงได้หามันขึ้นผิวน้ำคักๆเนี่ยใส่เอาเมื่อกี้นี่หันหน้านี้ซ้ำเนี่ย จีบบ่พี่น้องจีบบ่ จีบบ่ตัวนี้ นี่เห็นว่ามันลองไว้อยู่นะ มันลองมันลองมันลอง มันลองมันลองมันลอง มันลองอู้ บ่ถือกว่ะ โอ้ย บ่ถือ โอ้ยเสียดายแท้ มันบ่แม่นยี่สิบเมตรแล้วนี่เกือบสามสิบพุ่น ออกสามสีพุ่น โอ้ โอ้ยบ่ถือพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับผมพี่น้องทุกท่านนะครับเนาะเซียนโลครับผม มื้อนี้เซียนโลพามาอยู่บ้านเก่าเมืองน้อยครับผมพี่น้อง ไม้เป็นไม้ไอ ไอ้บ่อน้ำประปาของหมู่บ้านนะครับพี่น้องเนาะ ก็สามารถหาปลาได้นะพี่น้องนะมาเดี๋ยวเราหาขึ้นต้นไม้ก่อน ขึ้นต้นใดดีวะพี่น้อง ผมว่าผมจะขึ้นต้นนี้แหละไปอยู่มองนั่นนะพี่น้องนะนะนะ ไปพี่น้องเดี๋ยวลุยกันเลยครับผมไป นี่ครับพี่น้องสภาพไม้กับน้ำใสกิ๊บเลยพี่น้องครับผม ใสกิ๊กเลย ผมว่ามันน่าสิมีชะโดเนาะ น้ำใสแห้งขนาดนี้ ถ้ามันบ่จิบถ้ามันล่องในโอกาสได้ตัวนี้น้อยสุดเลยน้ำใสแบบนี้ผมก็อยากยอมเหมือนกันพี่น้อง แต่ก็รอลุ้นน้ำกันนะครับผมพี่น้องเด้อเดี๋ยวฝากเป็นกำลังใจให้เซียนโลได้เด้อพี่น้องกดไลค์กดติดตามให้ได้เด้อ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันเลยว่า เราจะเจอปลาบ่ส่ำนั่นล่ะ ไปพี่น้องลุย นู่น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 ขึ้นจิบนู่นแล้วพี่น้อง เออบ่เห็นนะ จิบไกลขนาดเลย โอ้เอาโดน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  โดน โดนโดนพี่น้อง โดน โอ้คิดว่าบ่ถือไหม มานี่เลยมึง อืมอืม อืม นอน เอาหมานก่อนพี่น้องเอ้ย จะดูครับพี่น้องกู เออมันอวยเลยไหม คิดว่ามันตอนแรกมันเหี่ยวอวย ยิ่งแล้วมันอวยลงพอดีถือหางโอ้ได้หมานเลยพี่น้องเอ้ย เกือบแล้วเกือบเหี่ยวเลย อืมตัวบัวใหญ่ปานใด ใส่โล่นี่แหละพี่น้องเนี่ย ใส่โล่ครับผม เออ เข่ากระดูกพี่ เนี่ยพี่น้องหมานเสยแล้ว เกือบเหี่ยว ปลา หวานเจี๊ยบพี่น้องไปเก็บปลาครับผม ฝนสิมาแล้วครับผมฟ้าฮ้องบึ้ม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 เลย ก็ได้ปลาโดน้อยตัวหนึงนะครับผมพี่น้อง ก็มานคือเก่าครับพี่น้องครับมาแต่บักไก่นึง เฮ้ย ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยวกลับมาแก้มือมันใหม่นะ คลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาแค่นี้แหละครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ